สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมและลาวพัฒนาค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันค่ะ และถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าที่ ID Line ของแม่น้องชมพู่นะคะ DL0509PSA ค่ะ DL0509PSA นะคะ หรือว่าไปติดตามเพจแม่น้องชมพู่ 99 ได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม VIP เพียงแค่ 150 บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง VIP ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวันฮานอยสตาร์ลาวสตาร์ลาว HD นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวมลาวพัฒนาและหวยรัฐบาลไทยค่ะ ดาวโจนส์สามรัฐนะคะ เยอะแยะอีกมากมายค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจก็แอดไลน์ได้เลยค่ะ DL0509PSA ค่ะ และเรามาเริ่มดูเลขธูปกันก่อนเลยนะคะ สามารถเล่นได้ทั้งลาวพัฒนาและฮานอยวันนี้ค่ะ งวดประจำวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เลขธูปได้ 228 นะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจนะคะ ก็สามารถตัดเล่น 2 ตัวได้ค่ะ 22 หรือ 28 นะคะ และก็ตามมาด้วยแนวทางหวยฮานอยมัดรวมค่ะ งวดวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ให้วิ่งรูด 0 และ 8 เจาะ 2 ตัว 08 07 03 06 89 86 84 16 ตัวระวัง 5 เจาะ 3 ตัว 703 486 และเลขเบิ้ล 0088 ค่ะสำหรับฮานอยมัดรวมวันนี้นะคะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ งวดวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ลาวพัฒนาให้วิ่งรูด 2 และ 6 เจาะ 2 ตัว 26 28 46 16 86 20 29 32 เบิ้ล 2266 เจาะ 3 ตัว 216 932 ค่ะ แนวทางหวยวันนี้จากแม่น้องชมพู่นะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และถ้าหากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยในการจัดทำคลิปใหม่ๆดีๆ ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ